สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โชคดีมากเลยนะคะ มาเจอดอกไม้นะ ดอกไม้สวยมากนะคะ ชื่อดอกลูพินนะ ชื่อดอกลูพินนะ ภาษาอังกฤษ แต่ภาษาฟินแลนด์น่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะ ลูพินี นี่คือดอกไม้นะคะ ดอกลูพินนะคะ ดอกลูพินนะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ สวยมาก หน้าร้อนประเทศฟินแลนด์ก็จะเห็นดอกไม้หลากสีนะคะ ดอกไม้หลากสีสันมากเลยค่ะท่านผู้ชม สวยงามมาก วันนี้ฝนตกไปแล้วนะคะ ฝนตกแล้วเรียบร้อย ดีหน่อยวันนี้โชคดีฝนหยุดแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปได้ สวยมาก <laughs> เออ เราเป็นนักท่องเที่ยวนะ ก็มีคนมามองเราแล้ว เอ๊ะ นั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ฉันนั่งถ่ายวิดีโอ <laughs> Beautiful beautiful <laughs> เขาบอกว่าเรามานั่งเซลฟี่ เขายกนิ้วโป้งให้เรา เราก็บอกว่า มันสวย เออ ดอกไม้มันสวยมาก ฉันไม่ได้เซลฟี่ค่ะ ฉันถ่ายวิดีโอค่ะ ฉันมีช่องนะคะ ฉันมีช่อง YouTube แล้วก็ช่องเพจ Facebook ด้วยนะคะ สวยมากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาเดินดูนะ ต้องเดินดีๆ เดี๋ยวสะดุดก้อนหินนะคะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ น่าจะมีคนเอาเมล็ดมาหว่านแหละ แต่ว่าพอหว่านแล้วมันก็งอกซ้ำซากเนาะ งอกแล้วงอกอีกนะคะคุณผู้ชม สวยมากเลย สวยมากค่ะท่านผู้ชม ไปนั่งอยู่ในดงดอกไม้ หวังว่าจะไม่มีงู น่าจะไม่มีงู ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะ ฝนเพิ่งหยุดตกสวยไหมคะท่านผู้ชม สวยงามตระการตา สวยมากค่ะ มีสีม่วง สีชมพูนะ ต้น ลูพินนี่นะคะ มีหลายสีมากเลยนะคะ มีหลายสีมาก แต่ตรงเนี้ยมันขึ้นเฉพาะสีม่วงนะ ขึ้นเฉพาะสีม่วง มีสีชมพู สีม่วงนะคะ ตรงนี้นะ ปกติมันมีสีแดงแล้วก็สีอื่นๆ สีขาว มากมาย สวยมากเลย